มาให้จับก่อนเร็วๆ มาให้จับก่อนเลย ไม่ให้จับไม่ให้กินข้าวนะ มาเร็วๆ มาเร็วๆ มาลูกมาเล่น มาเร็วๆ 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 ไปไหนกัน มาให้จับเร็วๆเลย มาให้จับเร็วๆเลย กินไหมข้าวอ่ะ นะจะกินไหมข้าวอ่ะ ไปไหนกันแล้ว มาเร็วๆให้แล้วให้แล้ว ดูปลาตะกะ ปลาตะกะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม วันนี้นะคะ จะพามาดู ปลาตะกะ <laughs> ปลาคาร์ฟในบ่อค่ะ เลี้ยงเอาไว้สำหรับให้ลูกค้า ชมเล่นๆนะคะ นี่ก็อ้อมกำลังฝึกให้เขาเชื่องอยู่เนาะ ก่อนจะให้อาหารก็จะทำการตีน้ำก่อนให้เขาเชื่อง แล้วก็จะลูบตัวเขาเล่นอะไรเงี้ย แล้วก็ ลูบตัวเขาเสร็จแล้วเราก็ถึงจะให้อาหาร อ้อมซื้อมาตั้งแต่ตัวน้อยๆเลยนะ ตัวละ10 บาท ตอนนี้เขาเริ่มใหญ่แล้วค่ะ ไม่ค่อยได้มีเวลา ฝึกเขา ต้องขออภัยกับเสียงรถด้วยนะคะ บ้านมันอยู่ติดถนนเนาะ บ่อนี้ก็เป็นบ่อ เป็นบ่อพะยางดำธรรมดานะคะ บ่อเป็นบ่อพะยางดำธรรมดาเนาะ ไม่ได้ให้ออกซิเจน ไม่ได้ให้อะไรนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำให้เดือนละครั้ง ตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยเปลี่ยนให้2รอบละ 2ครั้งละ ในบ่อไม่ได้ใส่ต้นไม้หรือพวกไม้น้ำให้เขานะคะ ก็จะให้เขาอยู่แบบเนี้ย เคยใส่แล้ว เขาไปขุดคุ้ยเอาขี้ดินในกระถางต้นไม้อะ น้ำมันขุ่นก็เลยไม่ได้ใส่อะไรให้ ก็เลยจะปล่อยเขาอยู่อย่างเงี้ยค่ะ บ่อเป็นบ่อพลาสติก ธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ พลาสติกปูบ่อปลาธรรมดาเนี่ย ไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายเนาะ ก็ ใช้วิธีการขุดดินลงไปนะคะ แล้วก็เอาดินที่ขุดได้มาปั้นเป็นคันขึ้นมา ปั้นเป็นคันขึ้นมาเสร็จแล้วเราก็ซื้อผ้ายางมา ซื้อมา10เมตรค่ะทั้งหมดเนาะ10เมตร แต่มันใช้ไม่หมดหรอก10เมตรหมดไป450บาท แต่ก็ใช้ไม่หมดนะคะคุณผู้ชม ใช้ไม่หมด เอาปลามาปล่อยทั้งหมด25ตัวค่ะ25ตัว มันตายไป2ตัวตอนที่อ้อมเอาไม้น้ำใส่ให้มันอะแล้วมัน อย่างน้ำมันสกปรกอะค่ะ มาเร็ว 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 ไปไหน ไปไหนอ่ะมาเร็วๆ มาโชว์ตัวหน่อย มาโชว์ตัวหน่อยค่ะ ไปแล้วค่ะ ไปกันเป็นฝูง ตอนเย็นๆก็นั่งเล่นกับเขาเพลินๆ วันไหนมีลูกค้าก็ไม่ค่อยได้เล่นกับเขาเนาะ วันนี้ว่างก็เลยมานั่งเล่นกับเขาค่ะ ก็เพลินๆดีนะคะ อ้อมวันที่ไปซื้อน่ะซื้อมาพร้อมกับปลาหมอชุมพรเนาะ เดี๋ยววันหลังจะอัปเดตปลาหมอชุมพร1เดือนให้ดูนะคะ อันนี้ก็ได้1เดือนเหมือนกัน ซื้อมาวันเดียวกันคือวันที่15กันยาเนาะ ก็ประมาณเดือนกับเดือนหน่อยๆนะคะคุณผู้ชม อายุเขาก็ประมาณเดือนหน่อยๆ เดือนเศษๆเดี๋ยววันหลังจะพาไปอัปเดตปลาหมอชุมพรให้ดูค่ะว่าปลาหมอชุมพรเลี้ยงในนาข้าวโตเร็วขนาดไหน ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย